จังหวัดตรังเตรียมจัดงานเทศกาลหมูย่างเมืองตรังครั้งที่ ยี่สิบสาม เพื่อประชาสัมพันธ์อาหารระดับ ห้า ดาว ตรัง เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของพังงา เอฟ ซี ผลการแข่งขันเสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากสายชนธรรมกุลวรรณจำปา ในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าชาวจังหวัดตรังต้อนรับสายฝนกันอย่างเต็มวันเลยนะคะมีฝนตกหนักกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะกระหน่ำเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ยังมีเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังในสัปดาห์นี้กันค่ะ
ค่ะ
ไปติดตามชมกันนะคะ ข่าวแรกเป็นอะไรคะ
ค่ะเรื่องแรกนะคะคุณสายชนก็เป็นเรื่องของแหล่งเงินทุนค่ะเพราะว่าการที่คนเราจะทำธุรกิจหรือกิจการรายได้เนี่ยค่ะมันต้องมีสำคัญอยู่ที่ทุนนะคะซึ่งก็มีเรื่องของจังหวัดตรังนะคะได้จัดโครงการรัฐบาลพบประชาชนค่ะเรื่องทุนเพื่อคุณภาพชีวิตนะคะเข้าใจเข้าถึงใช้ประโยชน์ได้เพื่อนำเสนอค่ะผลงานการดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาลนะคะในช่วงปีแรกนะคะโดยมีประชาชนชาวตรังให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่บริเวณลานห้างโรบินสันจังหวัดตรังค่ะนายสาธรนราวิสุทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยนายธนัสสุวัฒนเมธากุลรองอธิบดีกรมศุลกากรได้เปิดโครงการนะคะรัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิตค่ะเข้าใจเข้าถึงใช้ประโยชน์ได้เพื่อนำเสนอนะคะผลงานการดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาลค่ะในช่วงปีแรกตามมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามนายกรัฐมนตรีเสนอว่าให้ประชาชนนะคะได้รับข้อมูลความรู้ความเข้าใจและก็สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆนะคะได้ตรงกับความต้องการโดยรัฐบาลค่ะได้กำหนดโครงการรัฐบาลพบประชาชนนะคะเพื่อนำเสนอผลการดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาลในช่วงปีแรกค่ะซึ่งโครงการและก็ผลงานของรัฐบาลนะคะประกอบด้วยห้ากองทุนก็คือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกองทุนพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชนกองทุนหมู่บ้านกองทุนสุขภาพภาครัฐกองทุนตั้งตัวได้ห้านโยบายคือโครงการพักชำระหนี้สามปีโครงการบ้านหลังแรกโครงการรถยนต์คันแรกโครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกรและก็โครงการประกันภัยพืชผลเกษตรกรค่ะ สำหรับการจัดโครงการดังกล่าวนะคะทางจังหวัดตรังก็ได้มีการจัดกิจกรรมการออกบูธการจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆการจัดแสดงสินค้าโอท็อปการจัดแสดงรถคันแรกบ้านหลังแรก
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็คาดว่าค่ะหลังจาก หวังว่าประชาชนนะคะจะได้รับทราบข้อมูลความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับโครงการต่างๆของรัฐบาล แล้วก็ทำทำให้ประชาชนนะคะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ตรงตามความต้องการค่ะ ซึ่งในวันจัดงานนะคะก็มีประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมากค่ะคุณสายชนค่ะ
ค่ะกิจกรรมที่ผ่านมานะคะที่คุณวรรณรัตน์ได้กล่าวนะคะก็เป็นกิจกรรมในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะไม่ได้จัดเฉพาะจังหวัดตรังอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเป็นการจัดทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะเพื่อเป็นการนำเสนอผลงานของรัฐบาลในห่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะมาต่อกันที่ในเรื่องของระบบสาธารณสุขกันบ้างนะคะซึ่งเป็นถือว่าเป็นนโยบายใหม่นะคะที่จะเริ่มใช้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้แล้วนะคะซึ่งโรงพยาบาลในเครือข่ายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังก็พร้อมที่จะพร้อมในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะเก็บสามสิบบาทใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะคะนายแพทย์วิทูลเหลืองดีหลกค่ะเปิดเผยว่ากระทรวงสาธารณสุขได้มีมติหลังการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้ประชาชนนะคะร่วมจ่ายสามสิบบาทในการเข้ารับบริการสาธารณสุขโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้ซึ่งจะจัดเก็บตั้งแต่ระดับโรงพยาบาลชุมชนขึ้นไปค่ะกลุ่มเป้าหมายที่ต้องร่วมจ่ายสามสิบบาทนะคะก็คือผู้รับบริการสิทธิหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าโดยต้องเป็นผู้ที่ได้รับการรักษาพยาบาลแล้วก็ได้รับยาแล้วแต่มีข้อยกเว้นในกลุ่มบุคคลที่ไม่ต้องจ่ายค่าบริการตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขยี่สิบข้ออาทิผู้มีรายได้น้อยคนพิการพระภิกษุสามเณรนะคะนักบวชเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะมติยังมีข้อยกเว้นให้กับผู้ที่ไม่สมัครใจที่จะร่วมจ่ายสามสิบบาทสามารถทำได้นะคะซึ่งในจังหวัดตรังก็มีจำนวนประชากรที่คาดว่าจะเข้าร่วมโครงการได้ประมาณ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน คนซึ่งเงินจำนวนนี้นะคะทางรัฐบาลได้กลับมาเก็บอีกรอบก็เพื่อจะนำไปใช้พัฒนาคุณภาพการรักษาพยาบาลสนับสนุนค่าตอบแทนบุคลากรเพราะว่าที่ผ่านมานะคะก็เป็นที่ทราบกันดีว่างบประมาณในการดูแลของแต่ละโรงพยาบาลอาจไม่เพียงพอซึ่งก่อนวันที่หนึ่งกันยายนจะต้องมีการเตรียมข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนเข้าใจแล้วเชื่อว่าประชาชนนะคะจะเข้าถึงความจำเป็นดังกล่าวค่ะนี่ก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งนะคะสำหรับการจ่ายสามสิบบาทสำหรับเขาเรียกว่า
ค่ะ
ผู้ที่เข้ารับการรักษานะคะ
ค่ะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ
เป็นการเข้าใจเดียวกัน
ค่ะก็ไปต่อกันด้วยเรื่องของการจัดงานค่ะเดือนนี้นะคะเรามีงานเทศกาลขนมเค้กนะคะผ่านมาแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยเรามีอีกงานหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะที่เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตรังนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
หอการค้าไทยค่ะหอการค้าจังหวัดตรังนะคะได้ร่วมกับชมรมหมูย่างจังหวัดตรังค่ะเตรียมจัดงานวันหมูย่างค่ะครั้งที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม นะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์อาหารระดับ ห้า ดาวแล้วก็การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะคะให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศประเพณีการกินวิถีตรังค่ะ ที่โรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรังค่ะนายชยศธงชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายสลินโตทับเที่ยงประธานหอการค้าจังหวัดตรังนายทวีศักดิ์ไสงามประธานชมรมหมูย่างจังหวัดตรังได้แถลงข่าวนะคะการเตรียมจัดงานหมูย่างครั้งที่ ยี่สิบสาม ซึ่งหมูย่างสำหรับชาวตรังนั้นนะคะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใช้เพื่อการบริโภคเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นสิ่งที่มีความผูกพันนะคะกับชาวตรังตลอดช่วงชีวิตค่ะเพราะว่าชาวตรังนั้นใช้หมูย่างนะคะในเหตุการณ์สำคัญเกือบทุกโอกาสทีเดียวค่ะรวมทั้งความเชื่อที่ว่าหากได้กินหมูย่างตอนเช้านะคะจะทำให้การงานในวันนั้นได้สำเร็จลุล่วงอย่างง่ายดายค่ะกลายเป็นเรื่องหมูหมูตลอดระยะเวลากว่าร้อยปีนะคะที่ชาวตรังนะคะได้สืบทอดการทำหมูย่างจากรุ่นสู่รุ่นโดยดำรงเอกลักษณ์และก็รสชาติที่อร่อยเป็นที่ถูกใจของนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนทั่วประเทศนะคะหอการค้าตรังจึงได้จัดงานหมูย่างขึ้นค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะเป็นปีแรกซึ่งขณะนั้นนะคะหมูย่างก็ยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายแล้วก็มีผู้ประกอบการเพียงไม่กี่รายค่ะจนกระทั่งปัจจุบันมีผู้ประกอบการหมูย่างกว่า
ค่ะ
สี่สิบสอง รายแล้วก็จากการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะจนทำให้หมูย่างจังหวัดตรังนั้นนะคะเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ สำหรับการจัดงานหมูย่างในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะโดยจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะเช่นการเดินขบวนพาเหรดของนักเรียนนักศึกษาต่างๆนะคะการจำหน่ายหมูย่างในราคาถูกกว่าท้องตลาดโดยจะจำหน่ายในราคากิโลกรัมละสามร้อยแปดสิบบาทนะคะจากราคาสี่ร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ค่ะ
การประกวดปรุงอาหารโดยใช้หมูย่างมาปรุงเป็นอาหารสูตรใหม่ในโครงการตำรับหมูย่างสู่สุขภาพที่เป็นสุขนะคะซึ่งงานเทศกาลหมูย่างค่ะจะจัดขึ้นนะคะในวันที่สองกันยายนที่จะถึงนี้นะคะณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นเทศกาลประจำปีนะคะที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะหมูย่างก็ติดอันดับโอท็อปมาจังหวัดตรังต้องทานขนมเค้กกับหมูย่างด้วยค่ะ
ค่ะ ขึ้นชื่อนะคะใครไม่ได้ทานหมูย่างมาไม่ถึงเมืองตรังนะคะ
มาไม่ถึงเมืองตรังค่ะค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นช่วงของการแข่งขันด้วยนะคะซึ่งตอนนี้จังหวัดตรังก็ถือว่าขึ้นชื่อเหมือนกันในเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลตรัง
ค่ะ
เอฟ ซี สโมสรของจังหวัดตรังนั่นเองค่ะเมื่อวานนี้นะคะตรัง
ค่ะ
เอฟ ซี ค่ะก็รับการมาเยือนนะคะของพังงา เอฟ ซี ในการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคนะคะโดยจบการแข่งขันนะคะผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ ที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรังนะคะตรัง เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับพังงา เอฟ ซี ค่ะโดยก่อนการแข่งขันนะคะตารางคะแนนตรัง เอฟ ซี อยู่อันดับหนึ่งและพังงา เอฟ ซี อยู่ที่อันดับหกค่ะซึ่งนัดนี้นะคะมีนายวิถีสุพิทักษ์ประธานสโมสรนายถวัลย์พรหมมานะคะรองประธานนายเทียนชัยนิยมผู้อำนวยการสโมสรค่ะเดินทางมาให้กำลังใจนักเตะและกองเชียร์ตรัง เอฟ ซี อีกหลายพันคนขณะที่พังงา เอฟ ซี นะคะก็มีแฟนบอลเดินทางมาเชียร์ทีมโปรดกว่าสามร้อยคนค่ะเริ่มเกมนะคะในช่วงแรกพังงา เอฟ ซี สามารถต่อบอลได้ดีและมีโอกาสยิงนำยิงขึ้นนำก่อนหลายครั้งนะคะแต่ก็ทำได้เพียงแค่ลูกหวาดเสียว เท่านั้นค่ะและนาทีที่ สามสิบห้า นะคะพังงา เอฟ ซี ค่ะได้ส่งบอลเข้าสู่ตะข่ายนะคะแต่ผู้ตัดสินนะคะผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ยกธงว่าเป็นการล้ำหน้าไปก่อนแล้วค่ะหลังจากนั้นค่ะตรัง เอฟ ซี ก็เริ่มครองบอลได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสยิงนำเช่นเดียวกันนะคะจากการเลี้ยงลุยเข้ามาทางด้านซ้ายของนิโรนิธิโรจน์นะคะแต่ยิงไปติดผู้รักษาประตูพังงาทั้งสองทีมนะคะมีโอกาสยิงมีมีโอกาสยิงประตูหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ทำได้แค่หวาดเสียวจบครึ่งแรกนะคะทั้งสองทีมทำคะแนนไปได้แค่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เท่านั้นเองค่ะ
อ๋อค่ะ
ครึ่งหลังนะคะเริ่มเกมไม่นานค่ะพังงา เอฟ ซี นะคะมีจังหวะหวาดเสียวสองครั้งติดต่อกันจากฟรีคิกที่ข้ามคานและการวอลเลย์บอลของลีโอนะคะนักเตะชาวต่างชาติบอลก็ออกข้างประตูไปนิดเดียวค่ะแต่ตรังนะคะก็มีการแก้เกมค่ะแล้วก็มีการส่งตัววรัญยูนะคะห่วงญาติแทนพิทักษ์ลงมานะคะแล้วก็ทำให้ในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ค่ะตรัง เอฟ ซี ก็ขึ้นนำจากลูกโหม่งของอนุสรณ์ช่วงท้ายเกมนะคะพังงา เอฟ ซี ก็สามารถที่จะตีเสมอได้นะคะ อีกลูกนึงนี่นะคะก็ตีเสมอกันได้นะคะกองเชียร์ก็เฮกันเลยค่ะจบเกมค่ะตรัง เอฟ ซี เสมอกับพังงา เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะทำให้ตรัง เอฟ ซี แข่ง สิบหก นัดมี สามสิบเจ็ด แต้มนำปัตตานี เอฟ ซี ทีมอันดับสองอยู่ แปด คะแนนค่ะนัดต่อไปนะคะยังเล่นในบ้านค่ะต้อนรับการมาเยือนของระนอง เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ สอง กันยายนนี้นะคะณสนามกีฬาเทศบาลนครตรังในเวลา